ทักษิณ เข้านมัสการ พระพยอม มอบเงิน สองแสน ช่วยทางวัดกรณีเด็กถูกไฟคลอกดับ สาม ศพแต่คอหวยหลุดโฟกัสทะเบียนรถหรูผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคม เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่วัดสวนแก้ว ต.บางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้ากราบนมัสการพระพยอมกัลยาโณ เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว พร้อมมอบสิ่งของและเงินสดจำนวน สองแสน บาทให้กับทางวัดเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายช่วยเหลือกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้กุฏิจนมีผู้เสียชีวิตเป็นเด็กสามราย และมีการพูดคุยถึงเหตุเพลิงลุกไหม้กุฏิวัดในครั้งนี้ รวมทั้งพูดคุยเรื่องต่างๆปัญหาภายในวัดถ้าหากต้องการให้ช่วยเหลือก็สามารถแจ้งติดต่อประสานมาได้ โดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนเดินทางกลับโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใด ด้านพระพยอมกล่าวว่าทางวัดไม่ได้รับการประสานหรือติดต่อใดๆจากอดีตนายกทักษิณท่านมาโดยไม่บอกกล่าวทราบล่วงหน้าตอนท่านเดินทางมาถึงเพียงสิบนาทีตอนที่ท่านอยู่เมืองนอกทราบมาว่ามีคนนำหนังสือพุทธสภิกขุไปมอบให้กับท่านเป็นจำนวนมาก ท่านเองก็เลื่อมใสศรัทธาในปีนั้นตนเองถูกต่อว่ามากมายจากสังคมหาว่าเป็นคนหิวแสงวันนี้ที่ท่านเดินทางมาก็มาสนทนาธรรมกับอาตมาและมอบเงินจำนวน สองแสน บาทพร้อมสิ่งของเครื่องใช้จำนวนหนึ่งให้กับทางวัดทางอาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุในผลบุญครั้งนี้กับอดีตนายกทักษิณด้วยอย่างไรก็ตามหลายคนหลุดโฟกัสไปที่ทะเบียนรถหรู Mercedes เอ็ม เอ วาย บี เอ ซี เอช เอส ห้าร้อยแปดสิบ อี ที่อดีตนายกทักษิณนั่งมาโดยรถหรูคันดังกล่าวหมายเลขทะเบียน สี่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  ซึ่งคอหวยต่างก็ไม่พลาดเตรียมจดเลขปัดเสี่ยงโชคซื้อหวยงวด หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้